อิ่มเอมมาละจ้า อันนี้เป็นโมจิครีมชีสเหรอ ไม่เคยกิน แต่อยากจะลองโอ้ยอีดอก แม่ หน้าตาเลยเลยปะ มันต้องผ่า กูเคยดูใน TikTok อ๋อ ข้างในเป็นผลไม้แม่ อันนี้อ้วนแน่นอน ไม่ต้องสืบเลยอะ ตายแล้วไปไหน อร่อยมาก มึงตายแล้วไปไหน ไปร้านนี้นี่เลย วาย อ้วนแน่ แต่อร่อยจังเลย ข้างบนมันคืออะไรอะ
ข้างบนมันคือเหมือนคุกกี้อ่ะเรียกบิสครับปะ
บิสกิต
เออบีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
บิตคอยปะ รสชาติดีเลยอะไรไม่รู้งงไปหมด นัวเค็มหวานผลไม้หน่อยๆ ชื่อร้านว่าอยากกินโมจินะคะ ตลาดอินดี้ซอยหนึ่ง มา จัดเรียงโคตรเลิศอันนี้คืออะไรอ่ะ
ครีมชีส
อุ้ยอีนี่ทำอาหารหน้ากอบขายมากอีดอก อันนี้คือแป้งโมจิ เดี๋ยวลองกินเจ้านี้ดีกว่า หมายถึงเจ้าที่กูทำเนี่ย แบะแบบนี้ ผสมอุ๊ยมันต้องสนุกแน่ๆเลยอ่ะ ไม่แพงด้วยองุ่นใส่มะคัดเพราะก็ไม่ได้ยากเย็น ว้ายอันนี้น่ากินมากเลยอีดอก มาโมจิครีมชีสเจเอ็มซอยสามมา อืม มึงครีมชีสเขาอร่อยมากอ่ะ อันนี้นะคะอยู่ที่ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้านะคะ ชื่อร้านว่าอยากกินโมจิ ใครสนใจก็ลองดู เคยกินเจ้าอื่น แต่รู้สึกว่าเจ้าเนี้ยกลมกล่อมมากแล้ว แป้งโมจิบางชีสอร่อยผลไม้สด อยากกินไหม ไปต้มมาม่าสิ